สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับครูหนุ่มครูสุภชัยดาบุตรนะครับเจอกันอีกแล้วในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ สัปดาห์นี้ครูหนุ่ม สนุกมาให้เราดูนะครับแล้วก็มาเรียนรู้กันนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับกิจกรรมที่หนึ่งที่อยากจะให้เราดูไปพร้อมๆกันก็คือ การแก้ปัญหานั่นเองนะครับในการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างนะครับในชีวิตประจำวันเราอาจจะเจออะไรครับตอนนี้ก็คืออาจจะเจอฝนตก มานั่งเรียนก็อาจจะเจออะไรครับง่วงนอนในขณะเรียนหนังสือ หรืออะไรครับไปเข้าห้องน้ำน้ำไม่ไหล นะฮะแล้วก็อาจจะมีปัญหาต่างๆมากมายแล้วก็ เราจะเจอปัญหาอะไรที่บ่อยที่สุดก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับและท้ายสุดพอเราเจอปัญหาแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงมากกว่า ครับ ถ้าเรารู้จักปัญหาแล้วเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้โดยที่หากว่านักเรียน อยากเห็นข้อแตกต่างชัดเจนนะครับเราก็ทำเป็นตารางออกมานะครับปัญหาที่จะเกิดผลกระทบอาจจะเกิดจากอะไรครับเกิดจากตัวเอง ต่อตนเองต่อเพื่อนๆนะครับก็เราลองเขียนออกมาเป็นข้อๆอันนี้คุณหนุ่มยกตัวอย่างเฉยๆนะตอนนี้สามารถกดหยุดแล้วก็อ่านข้อความต่างๆตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นการทบทวนและก็แนะนำเฉยๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการแก้ปัญหานะครับ หลักๆแล้วการแก้ปัญหาเราต้องพิจารณาถึงปัญหาก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรรายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกว่าฝนตกปัญหาเกิดจากอะไร เกิดจากมันเป็นฤดูฝนใช่ไหม นะครับมันก็ตกเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราก็วางแผนการแก้ปัญหาอ้าวฝนตกเราต้องทำยังไงต้องกางร่มต้องใส่ชุดอะไรครับชุดกันฝนใช่ไหมถ้าเรามีการวางแผนแก้ปัญหาเราก็จะ ได้ด้วยดีนะครับยกตัวอย่างตรงนี้ขั้นตอนการแก้ปัญหาการแต่งกายไป โรงเรียนนะครับไปโรงเรียนนะครับ ก็ถ้าดูตามรูปก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขั้นตอนก็จะมีขั้นตอนตามนี้แต่บางคนอาจจะอะไรครับอาจจะไม่ตามนี้ก็ได้แต่ขอให้ผลลัพธ์ออกมาได้ ถูกต้องและสวยงามนะครับก็สามารถทำได้เช่นกัน ครูหนุ่มอยากให้ เด็กๆดูนะครับการเขียนผังงานนะครับอันนี้เราจะเริ่มต้นการเขียนผังงานนะครูหนุ่มใช้คำว่าการเขียนผังงานนะครับหรือว่าโฟลชาร์ตก็ได้ขอใช้เป็นคำว่าผังงานนะครับ เราเขียนแบบนี้ก่อนเริ่มต้นหนึ่งฝนตกหรือฝนอะไรครับ ฝนตกหรือไม่สองถ้าฝนตกก็อ่านหนังสือก่อนจึงไปซักผ้าแล้วไปตากแต่ถ้าฝนไม่ตกเราก็ไปซักผ้าได้เลยนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนในการแก้ปัญหาเรื่องของฝนตกแต่ถ้าเรามาลงในโฟลว์ชาร์ตเราต้องใส่อะไรครับใส่เครื่องหมายเริ่มต้นกับจุดจบ มันจะสัญลักษณ์เหมือนกันนะแล้วก็สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนี่จะเป็นเงื่อนไขของการคิดนะครับเงื่อนไขการตัดสินใจอ้าวดูตามนะเริ่มต้นนะครับอะไรครับ ถ้าฝนตกเป็นจริงเป็นจริงเราต้องไปอ่านหนังสือก่อนรอให้ฝนหยุดตกแล้วเราค่อยไปซักผ้าแล้วก็จบ เอาผ้าไปตากแต่ถ้าอะไรครับแต่ถ้าฝนตกมันไม่จริงมันไม่จริงก็คือฝนไม่ตกถูกไหมเราก็ไปซักผ้าได้เลยใช่ไหมครับอันนี้คุณ การแก้ปัญหานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอะไรครับ มีการแก้ปัญหาได้หลายแบบหนึ่งอาจจะเป็นการลองผิดลองถูกนะยกตัวอย่างการอะไรครับการเล่นเกมเขาวงกตซึ่งซึ่งคุณหนุ่มอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้ว แมลงเต่าทองใช่ไหมเราจะทำยังไงให้แมลงเต่าทองเนี่ยมันสามารถเดินออกไปทางออกได้อาจจะเป็นอ้าวลองลากดูลองผิดลองถูกอาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ การใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูล ใช้ความสัมพันธ์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ข้อมูล ตรงไหนทิศทางไหนที่มันจะสามารถเดินทางได้เร็วที่สุดแล้วก็การขจัดก็คืออะไรครับเออเราคิดว่าตัวนี้อาจจะอะไรครับไปทางนี้มันอาจจะยาวไปเราก็ไม่หมุนไปด้านด้านขวาเพราะว่าเราจะมุ่งเดินทางไปทางซ้ายเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ผลลัพธ์ในการเดินทางมัน สั้นและรวดเร็วใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดนี่คือผลลัพธ์ของการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ อ่ะอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับคุณหนุ่มยกตัวอย่างมีก้านไม้ขีดทั้งหมด ตามรูปนะครับเราจะอะไรครับเราจะ สร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าให้ได้มากที่สุดโดยการย้ายก้านไม้ขีดเพียงอะไรครับแค่สามก้านนะครับ อ่าเห็นไหม เราขยับนิดนึงมันก็ได้แล้วนะครับ การขยับของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันการแก้ปัญหาของคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ท้ายสุดคือต้องทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นะครับการคิดอย่างฉับไว ผังรูปภาพตัวนี้ก็สามารถทำให้นักเรียนตัดสินใจได้ว่ารูปต่อไปมันเป็นอะไรใช่ไหมนะครับก็มาดูกันรูปแรกเป็นแบบนี้มันอ้าปากไปฝั่งนี้รูปที่สองไปฝั่งนี้รูปที่สามไปฝั่งนี้รูปต่อไปคืออะไรครับอันนี้เราไม่ต้องคิดเยอะนะตัวนี้เป็นความน่าจะเป็นนะครับเห็นไหมไม่ได้ยากเลยใช่ไหมเด็กๆ นะครับการพาหุ่นยนต์กลับบ้านตรงนี้ดูดีๆนะเพราะมันจะเกี่ยวกับใบงานที่ครูหนุ่มส่งให้ครูประจำชั้นไปแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ การเดินขึ้นเดินลงใช้ลูกศรแบบไหนเด็กๆนำ ความรู้ตรงนี้นะ นะครับหนึ่งตารางหนึ่งตารางคือหนึ่งคำสั่งใส่ได้หนึ่งลูกศร เราจะวางยังไงให้ให้ให้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยเดินไปตามเส้นทางที่เรากำหนดโดยผ่านผ่านอะไรครับสัญลักษณ์ตัวยิ้มเนี่ยนะครับสัญลักษณ์ตัวยิ้มเนี่ยแล้วก็เดินไปจนกระทั่งถึงบ้านใช่ไหมนะครับเด็กๆลองเล่นดูครูหนุ่มมีใบงานไปให้แล้วใช้ประกอบอะไรครับใช้ประกอบการทำใบงานได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสีนะใบงานอาจจะเป็นขาวดำนะครับผู้ปกครองใช้เอกสารตรงนี้ประกอบได้นะครับ อ่าเห็นไหมมันจะมีวิธีการทางเลือกให้กับพาหุ่นยนต์กลับบ้านจำนวนตั้งสามทางใช่ไหม นะครับแล้วนักเรียนคิดว่าอะไรครับคิดว่าเส้นทางไหน เส้นทางไหนจะดีที่สุดใช่ไหมนะครับอันนี้ครูหนุ่มเป็นตัวอย่างให้นะครับนักเรียนก็ตอบคำถามด้วยนะครับอาจจะมีแต่ละคนจะคิดไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะอ้อมโลกไปเลยใช่ไหมครับแต่ท้ายสุดอย่าลืมนะครับวิทยาการคำนวณจะสอนให้เราอะไรครับใช้เส้นทางที่เดินน้อยที่สุดรวดเร็วที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุดได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดนั่นคือผลลัพธ์ในการเรียนวิทยาการคำนวณนะครับสัปดาห์นี้ครูหนุ่มก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเจอกันในสัปดาห์หน้าสวัสดี